สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายให้ดูจันทรุปราคาในวันลอยกระทงนะคะ ใช้กล้องมือถือถ่ายค่ะ อาจจะดูไกลไปนิดนึง แต่ก็ยังพอมองเห็นได้อยู่นะคะค่ะ ตอนนี้จะค่อยๆคลายแล้วนะคะ ค่ะ ค่อยๆคลายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆคลายแล้วค่ะ